สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะนี่ก็จะเป็นการทดลองที่2นะคะ คือการทดลองขวดกินลูกโป่งค่ะ ค่ะ คราวนี้นะคะ พวกเราก็จะมีการทดลองสนุกๆเกี่ยวกับลูกโป่งนะคะ มาให้เพื่อนๆลองเล่นกันอีกแล้วนะคะ ค่ะนะคะ คราวนี้เราก็จะทำให้ลูกโป่งเข้าไปอยู่ในขวดนะคะ โดยที่ยังไม่แตกเลยค่ะ
ครับสำหรับอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะมีขวดแก้วใสลูกโป่งนะครับ แล้วก็น้ำร้อนนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยก็คือนำน้ำร้อนเข้าไปอยู่ในขวดแก้วใสนะครับ เพื่อให้ ขวดแก้วใสของเรานะครับ มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น แล้วก็ใส่น้ำเย็นเข้าไปในลูกโป่งเพื่อให้อุณหภูมิของทั้งสองนั้นนะครับ แตกต่างกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็เทน้ำร้อนออกจากขวดแก้วใสนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ นำลูกโป่งเข้าไปครอบปากขวดนะครับ แล้วก็ สังเกตผลการทดลองนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
สังเกตนะคะว่าลูกโป่งจะค่อยๆเข้าไปอยู่ในปากขวดแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ค่ะนะคะทราบไหมคะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ค่ะนะคะ เมื่อเราเทน้ำร้อนนะคะ เข้าไปในขวดแก้วนะคะ ก็จะทำให้โมเลกุลของอากาศภายในขวดแก้วนะคะ มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นค่ะ และเมื่อขวดแก้วเริ่มเย็นตัวลง โมเลกุลของอากาศก็จะเย็นตัวลงด้วยค่ะ ค่ะนะคะโมเลกุลเหล่านี้นะคะ ก็จะค่อยๆเคลื่อนที่เข้าหากันนะคะ แล้วก็จะทำให้ลูกโป่งเข้าไปอยู่ในขวดแก้วนะคะ ประกอบกับโมเลกุลภายนอกนะคะ โมเลกุลของอากาศภายนอกขวดนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยผลักให้ลูกโป่งเข้าไปอยู่ในขวดด้วยค่ะ ค่ะนะคะ ถ้าเราไม่อยากใช้ลูกโป่งนะคะ เราก็สามารถใช้ไข่ต้มแทนได้ค่ะ
ครับจะเห็นได้ว่าลูกโป่งเข้าไปอยู่ในขวดแล้วนะครับดังที่เรา คาดไว้นะครับ ก็คือลูกโป่งเข้าไปอยู่ในขวดแล้วนะครับ ครับสำหรับการทดลองของพวกเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ